ใหม่ เป็นรถปีใหม่ ไมล์น้อย สีแดง เร็วแรง เกียร์ธรรมดาขับสนุกกับ NISSAN NAVARA NP300 Black Edition 2.5E ไปชมกันเลยค่ะขยับมาดูใกล้ๆเลยค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ สภาพนางฟ้านะคะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ห้องเครื่องยังสภาพเดิมๆนะคะ การันตีได้เลยนะคะ คันนี้ไม่เคยชนหนักมาแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหญิงหญิงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกเช่นเคยนะคะหญิงมีรถเข้าใหม่ เป็นรถปีใหม่ ไมล์น้อย สีแดง เร็วแรง เกียร์ธรรมดาขับสนุกกับ NISSAN NAVARA NP300 Black Edition 2.5E ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวหญิงจะพาชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถมือเดียวนะคะ รถใหม่ออกห้างป้ายแดงนะคะคันนี้ สีแดงสวยใสเลยนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะคะ เป็นหลอดไฟ โปรเจคเตอร์และมีไฟ daytime ให้ด้วยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็เป็นสีดำตรงนี้นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ โลโก้ของเขาก็เป็นนิสสันเป็นโพเมียมนะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่า สภาพนางฟ้านะคะคันนี้ เดี๋ยวยิงพาชมในส่วนของด้านข้างตัวรถกันก่อนนะคะ แม็กนะคะคันนี้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะคันนี้ หน้ายาง 255/60 R18 นะคะคันนี้เป็นยางใหม่4เส้นนะคะแม็กเดิมจากโรงงานและที่สำคัญซุ้มล้อคันนี้นะคะ ก็มีให้เดิมๆนะคะ ชุดแต่งเดิมๆจากโรงงานเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมสีแดงนะคะสติกเกอร์ตรงนี้มีเป็นคาดสีดำตัวนี้เป็นสติกเกอร์โรงงานแท้นะคะคันนี้ กระจกมองข้างของเขาเป็นสีดำนะคะ ตัดกัน match กับตัวรถสีแดงนะคะ แดงดำนะคะคันนี้กระจกมองข้างของเขานะคะ และที่สำคัญไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ตรงกระจกมองข้างเลยค่ะ ถัดมานะคะคันนี้เป็นรถ smart cab นะคะคันนี้มือจับของเขาก็เป็นสีดำนะคะ ดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นลุยเลยนะคะคันนี้และที่สำคัญมีบันไดข้างให้ด้วยนะคะ ขับสนุกแน่นอนค่ะคันนี้เครื่องยนต์ 2.5 นะคะคันนี้ ขยับมาดูด้านในกันเลยค่ะคันนี้ เปิดแคปได้นะคะคันนี้เป็น smart cab กว้างเลยทีเดียวค่ะคันนี้ขับสนุกนะคะท่านผู้ชม นั่งก็ไม่แออัดนะคะ นี่เลยนะคะท่านผู้ชมภายในของเขานะคะก็ดูกว้างนะคะคันนี้ส่วนมากนิสสันของเขานะคะเป็นแบรนด์ที่รองรับผู้โดยสารนั่งข้างในดูกว้างนะคะท่านผู้ชมและที่สำคัญมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ headroom ของเขาก็ดูเป็นเหลือๆเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมคันนี้ สภาพนางฟ้าบอกเลยว่าคันนี้นะคะรถปีใหม่ไมล์น้อยและที่สำคัญเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยทีเดียวค่ะ คันนี้ราคาสุดคุ้มนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวยิงพามาชมในส่วนของด้านหลังตัวรถกันก่อนค่ะ ด้านหลังของเขานะคะเป็นหลอดไฟ LED นะคะ แล้วก็มีบันไดด้านหลังให้ด้วยนะคะคันนี้และที่สำคัญมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะสวยๆเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5E นะคะหรือเครื่องยนต์ 2,488 cc 163 แรงม้านั่นเองค่ะท่านผู้ชม แม็กไลเนอร์ของเขานะคะก็ค่อนข้างแข็งแรงนะคะทนทานเช่นกันนะคะ รถปี 2019 นะคะคันนี้ก็ อาจจะมีรอยเล็กน้อยนิดนึงเนาะด้านหลังของเราก็คือบรรทุกของใช้งานมาเล็กน้อยนะคะแต่สภาพโดยรวมแล้วโอเคค่ะคันนี้ไปเดี๋ยวหญิงพาไปชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันเลย ค่ะคันนี้ก็เป็นกุญแจระบบ push start นะคะจะอยู่ด้านซ้ายมือของพวงมาลัยนะคะเวลาสตาร์ทนะคะแล้วก็เหยียบคลัตช์นิดนึงแล้วก็กด push start ด้านซ้ายมือของเรานะคะ ขยับมาดู ประตูก่อนแล้วกันเนาะคันนี้ก็เป็น ระบบ กระจกไฟฟ้านะคะตรงนี้ โอเคค่ะมาดูคอนโซลด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะคันนี้คอนโซลของเขาก็จะเป็นสีดำนะคะพวงมาลัยของเขาก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะท่านผู้ชมตรงนี้ก็สามารถปรับระดับ volume เสียงเพลงได้นะคะหรือรับสายโทรเข้าโทรออกฝั่งนี้ได้นะคะคันนี้ก็เป็นพวงมาลัย multifunction ขับง่ายขับสนุกนะคะแน่นอนเลยค่ะคันนี้หญิงการันตีได้เลยเพราะว่าส่วนตัวของหญิงเองก็เป็นคนที่ใช้รถของนิสสันอยู่แล้วนะคะคันนี้ขับสนุกแน่นอนนะคะท่านผู้ชมมาดูออปชันของเขานะคะคันนี้ออปชันของเขาก็เปิด FM AM ได้เช่นกันนะคะคันนี้เชื่อมต่อ USB ได้เช่นกันค่ะเปิดเพลง FM MP3 ได้เช่นกันนะคะระบบแอร์ของเขาก็เป็นระบบแอร์ออโต้นะคะท่านผู้ชมเกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ6 สปีดขับสนุกแน่นอนค่ะการันตีได้เลยนะคะ ท้ายเลยนะคะคันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะรถปี 2019 เลขไมล์เรามาดูเลขไมล์กันเลยค่ะเลขไมล์อยู่ที่ 1,360 กิโลนั่นเองค่ะท่านผู้ชม เฉลี่ยต่อปีแล้วตกปีละ 18,000 กิโลนะคะท่านผู้ชม คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ ออกห้างป้ายแดงการันตีได้เลยว่าเจ้าของเดิมเป็นราชการนะคะคันนี้บอกเลยว่าสภาพนางฟ้าเช็คศูนย์ตลอดนะคะคันนี้เดี๋ยวหญิงจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อค่ะ ขยับมาดูใกล้ๆเลยค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ สภาพนางฟ้านะคะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ห้องเครื่องยังสภาพเดิมๆนะคะ การันตีได้เลยนะคะ คันนี้ไม่เคยชนหนักมาแน่นอนค่ะ เครื่องยนต์ 2,488 ซีซี 163 แรงม้านะคะท่านผู้ชม คันนี้เร็วแรงจริงๆค่ะท่านผู้ชม บอกเลยว่าน็อตของเขาไม่เคยขยับนะคะ คันหน้าของเขาเดิมๆนะคะ สังเกตได้ง่ายๆเลย แก้มข้างของเขาก็ยังเดิมๆนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะท่านผู้ชมหญิงบอกก่อนเนาะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ขับสนุกเร็วแรงและที่สำคัญสีแดงด้วยนะคะท่านผู้ชม คันนี้สภาพนางฟ้าแน่นอนค่ะ หญิงก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มกับค่าตัว NISSAN NAVARA คันนี้อีกเช่นเคยค่ะ ราคารถใหม่ป้ายแดงนะคะ คันนี้อยู่ที่ 790,000 บาทค่ะ แต่หญิงมานำเสนอขายในราคาเพียงแค่ 499,000 บาทนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรหาหญิงได้นะคะ หญิงมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ยินดีให้บริการนะคะ คันนี้ 499,000 บาทค่ะท่านผู้ชม ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,350 บาท มาพร้อมดอกเบี้ย 0% ยาวนานถึง 6 เดือนเลยค่ะท่านผู้ชม อนุมัติไวนะคะ ออกรถง่ายอนุมัติไวนะคะ เอกสารครบอนุมัติภายใน 30 นาทีค่ะ เบอร์โทรนะคะ สามารถโทรหาหญิงได้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของหรืออยากสอบถามดูเพิ่มเติมนะคะ โทรหาหญิงหญิงได้ที่ 0856113435 เบอร์โทรเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้หญิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ